สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูกันนะคะ วันนี้ครูกันจะมาสอนเรื่อง หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกัน
Think First คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะครูกันมีคำถามมาถามเด็กๆว่า การอยู่ร่วมกันในสังคมทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมเพื่ออะไร การอยู่ร่วมกันในสังคมทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมเพื่ออะไรคะ ให้เวลาคิด 10 วิไปกันเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นึกออกกันไหมคะครูกันจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นคือเพื่อความสงบสุขของสังคมนั่นเอง หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ เด็กๆ คะ เราเป็นชาวพุทธ พระพุทธศาสนาสอนให้เรามีความเมตตากรุณาแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักเสียสละ จะทำให้สังคมมีชีวิตที่สันติสุข สมานฉันท์ เรามาดูว่า หลักธรรมที่สำคัญที่ทำให้เกิดความสุขสงบสมานฉันท์ในสังคมมีอะไรบ้าง ไปดูกัน หลักธรรมข้อแรกเบญจศีล เบญจะแปลว่าห้านะคะ ศีลคือข้อห้าม ดังนั้น เบญจศีลคือข้อห้าม 5 ข้อ อย่างข้อที่ 1 งดเว้นการฆ่าสัตว์รังแกสัตว์หรือเบียดเบียนชีวิตสัตว์ค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหม สัตว์เกิดมาเป็นสัตว์ก็ทรมานอยู่แล้ว ถ้าเด็กๆไปรังแกสัตว์ก็จะยิ่งเพิ่มความทุกข์ให้แก่มันนะคะ ข้อที่ 2 ไม่ลักทรัพย์สิ่งของจากเจ้าของที่ไม่ได้ให้ พูดง่ายๆก็คือ ไม่ขโมยของของผู้อื่น ของใครใครก็รักใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ข้อที่ 3 ไม่ประพฤติผิดในกาม เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่เมื่อเด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่ ควรจะรักเดียวใจเดียว รักแต่ครอบครัวของตนนะคะ ข้อที่ 4 ไม่พูดโกหกหรือหลอกลวงผู้อื่น รวมถึงการพูดคำหยาบ พูดส่อเสียด และพูดนินทาผู้อื่นด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ไม่ดื่มของมึนเมาหรือเสพสิ่งเสพติดให้โทษค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สุรา ยาบ้า ฝิ่น กัญชา เมื่อมีเบญจศีล เราก็มีหลักธรรมในการปฏิบัติความดี เราเรียกว่าเบญจธรรม เบญจะแปลว่าห้า ธรรมแปลว่าคุณความดี ดังนั้นเบญจธรรมจึงกลายเป็นหลักปฏิบัติในการทำดีมี 5 ประการ ซึ่งตรงกันข้ามกับศีล 5 ข้อนะคะ เมื่อนับดูศีลข้อแรกคือห้ามฆ่าสัตว์ ดังนั้นเบญจธรรมจึงกลายเป็นการมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะ เบญจธรรมข้อที่ 2 นะคะ ก็คือการประกอบอาชีพสุจริตค่ะ ไม่คดโกงผู้อื่น เบญจธรรมข้อที่ 3 ตรงข้ามกับเบญจศีล ก็คือสำรวมในกาม ดังนั้นถ้าเป็นหลักของการทำดี เราต้องรักเดียวใจเดียว เบญจธรรมข้อที่ 3 จึงกลายเป็นการยินดีในคู่ครองของตน ข้อที่ 4 พูดแต่ความจริง พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ หรือเราพูดอีกอย่างหนึ่งว่า รักษาสัจจะ และเบญจธรรมข้อสุดท้ายนะคะ คือการมีสติสัมปชัญญะ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาททุกๆด้านนั่นเอง สุจริต 3 คือการประพฤติชอบทางกาย วาจา และใจ 3 สิ่งนี้เราเรียกกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริตค่ะ มาดูตัวแรกกัน ข้อที่ 1 กายสุจริตหรือการประพฤติชอบทางกาย ได้แก่ 1. มีความเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น 2. ไม่ลักขโมยสิ่งของผู้อื่น 3. ไม่ประพฤติผิดในกามค่ะ มาดูทางด้านประพฤติชอบทางวาจาบ้าง หรือเรียกว่าวจีสุจริต มีอะไรบ้าง คือ 1. พูดแต่ความจริง 2. พูดส่งเสริมในทางที่ดี 3. พูดคำไพเราะสุภาพไม่หยาบคาย มีหางเสียง 4. พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ไม่ไร้สาระค่ะ มาดูสุจริตข้อที่ 3 มโนสุจริต หรือเรียกว่าการประพฤติชอบทางใจ ได้แก่ 1. พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ไม่โลภมาก 2. ไม่คิดร้ายพยาบาทต่อผู้อื่น 3. เห็นชอบตามทำนองคลองธรรม เห็นถูกต้องตามหลักจริยธรรม แต่ไม่เห็นถูกต้องหรือว่าถูกใจเรานะคะ หลักธรรมข้อต่อไปเราเรียกว่าพรหมวิหารสี่ พรหมแปลว่านักปกครอง ดังนั้นพรหมวิหารสี่จึงเป็นธรรมะที่ทำให้ผู้ปฏิบัติตามเป็นผู้ที่ประเสริฐ มี4ประการ 1. ความเมตตา ความเมตตาคืออะไรคะเด็กๆ ความเมตตานั้นคือความรัก ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เช่น พ่อแม่รักและเมตตาต่อบุตรเสมอ ข้อ 2 กรุณา คือความสงสาร คิดจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ เช่น เมื่อเราเห็นเพื่อนทุกข์ เราก็เข้าไปช่วยเพื่อน หรือเห็นสุนัขจรจัด แล้วเราเข้าไปให้อาหารแบบนี้เรียกว่ากรุณา 3. มุทิตา คือความมีจิตชื่นบาน ยินดีเมื่อผู้อื่นได้รับสุข ยกตัวอย่างเช่น ยินดีกับเพื่อนที่แข่งขันชนะ 4. อุเบกขา คือการวางเฉยเป็นกลาง ไม่ลำเอียงข้างใดข้างหนึ่ง หรือมีความยุติธรรม ไม่ลำเอียงเพราะรัก ไม่ลำเอียงเพราะเกลียด ไม่ลำเอียงเพราะกลัว และไม่ลำเอียงเพราะหลงค่ะ การนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัติ จะช่วยให้ผู้ที่อยู่ในสังคมนั้นอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ทำให้เกิดความสงบสุขในสังคมค่ะ
You can do it.
ในช่วง You Can Do It ครูกันอยากให้เด็กๆลองจับคู่เบญจศีลและเบญจธรรมให้ถูกต้องนะคะ ฝั่งเบญจศีลจะแทนด้วยสีครีม ส่วนเบญจธรรมนั้นจะแทนด้วยสีฟ้า ลองมาจับคู่กันเลย ข้อที่ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ ตรงกับเบญจธรรมข้อไหนนะ นึกออกไหมคะเด็กๆครูกันจะเฉลยแล้วนะ นั่นคือ มีเมตตานั่นเองค่ะ ตอบถูกใช่ไหมคะ มาดูข้อที่2เว้นจากการลักทรัพย์ หรือลักขโมยนะคะ เอ๊ะแล้วถ้าจะทำดีในข้อนี้ จะเป็นอะไรนะ นั่นคือ มีสัมมาอาชีวะหรือประกอบอาชีพที่สุจริตนั่นเองค่ะ ไม่ลักขโมยหรือฉ้อโกงของผู้อื่นมานะคะ ข้อที่3ค่ะ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ตรงกับข้อ นั่นคือสำรวมในกาม รักเดียวใจเดียว พึงพอใจในคู่ของตนค่ะ ข้อที่4เว้นจากการพูดเท็จ ตรงกับ มีสัจจะซื่อสัตย์นั่นเอง และข้อสุดท้ายเว้นจากสุราและของมึนเมาก็จะตรงกับ การมีสติสัมปชัญญะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์มีอะไรบ้าง เด็กๆลองไปทบทวน แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ครูกันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ